Ranger XLS มาดูกันว่าชุดแต่งชุดนี้โอฟรีอะไรให้บ้างมาชุดแต่งชุดนี้ที่โอจะฟรีให้กับลูกค้าก็คือหน้า Raptor หน้า Raptor ของลูกค้าก็จะได้ทรงแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีขาวเนาะหน้า Raptor ลูกค้าโอก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้เลยนะคะ กระจังหน้า FORD นะคะ ฟอนต์3มิตินูนๆแบบนี้นะคะ ชัดเจนมากๆ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านบนนะคะ 3 จุดอันนี้แถมฟรีให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยค่ะอันนี้เรา custom ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ของเดิมถอดของเดิมออกนะคะ คือลูกค้าแล้วก็ใส่งานใหม่เข้าไป สีไม่มีเพี้ยนเลยนะคะทำสีขาวเหมือนกับสีตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แข้งสามารถเลือกได้นะคะ จะเอาเป็นสีบรอนซ์หรือว่าเป็นแข้งสีดำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวกันชนนะคะ เราก็เว้าตัวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเนื่องจากว่าตัวรุ่น XLS ของเรานะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟหน้านะคะ C cam เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ ที่วิ่งติดตลอดเวลาเลยนะคะ ข้อไฟหน้านะคะก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวอะคริลิกด้านหน้าฝากระโปรงเนี่ย อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ใครอยากใส่แจ้งได้นะเอาติดตั้งให้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ที่ลูกค้าพลาดไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นเซตเดียวกันกับหน้า Raptor ของลูกค้านั่นเองค่ะ จะทำสีดำด้านนะคะลงตัวมากๆเลยสำหรับหน้า Raptor กับรถคันสีขาวแบบนี้เลย ความเท่ต้องยกให้เขาเลยนะคะ สไตล์นี้นะคะ XLS ยกสูง 2 นิ้วนั่นเองค่ะ นี่เลย ยกหน้าให้เลยนะคะ 2 นิ้วกับหลัง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กยางไซส์ใหญ่ให้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กค่ะขอบ 20 นะคะออฟเซ็ตลบ 24 เนี่ยลูกค้าเลือกได้นะคะ อยากจะยื่นออกจากตัวซุ้มล้อเยอะขนาดไหนแจ้งโอได้นะคะออฟเซ็ตก็มีส่วนเนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยางค่ะมีส่วนมากๆเลยในการทำให้รถของลูกค้าดูบึกบึนขึ้นโตโยตอบโจทย์มากค่ะโตโยชาย RT แต่ถ้าอยากได้โหดๆเลยนะคะ ต้องเป็น MT เท่านั้นค่ะ แต่ว่า RT ของเรานะคะก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ อันนี้ก็เท่เช่นเดียวกันค่ะ แถมวิ่งแล้วก็เงียบด้วยนะคะ RT วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยเนาะ แล้วก็มีการยกให้ด้วยนะคะ 2 นิ้วเนาะ หน้าหลังเลย สติกเกอร์นะคะก็มีการติดตั้งเพิ่มเนาะอันนี้เลยนะคะ เป็นลายสายโค้งที่ลูกค้าเลือกนั่นเองค่ะ ท้ายก็ติดตั้งให้นะคะ บ้านรองมือนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันรวมถึงตัวฟิล์มนะคะอันนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนนี้ติดตั้งเพิ่มเนาะตัวราวหลังคาของเรานะคะ รุ่น XLS นะคะ จะไม่ได้มีการเจาะหลังคานะคะ จะใช้เป็นการติดซิลิโคนแล้วก็ยึด 3M ให้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้งานจริงไม่ได้นะคะ ลูกค้าจะโหนแบบโหนเลยอะค่ะ ไม่ได้เนาะอันนี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ roll bar นะคะ ท้ายเนี้ยเราติดตั้ง roll bar ของ Hamer ให้นั่นเองค่ะนี่ Hamer ตรงนี้นะคะจะมีไฟด้วยนะคะ ลูกค้าเวลาติด ตรงนี้นะคะก็โอก็เรียกง่ายๆก็คือทรงปืนแหละค่ะ เพราะว่ามันคล้ายทรงปืนมากๆเนาะแล้วก็มีไฟเบรกตัวที่ 3 อยู่ด้านบนด้วย ซึ่ง Hamer รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่สวยมากๆเลยค่ะ ท้ายของลูกค้านะคะ roll bar เป็น Hamer แล้วใช่ไหมคะกันชนท้ายก็ของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งของ Hamer ทั้งคู่เลยนะคะกันชนท้ายของ Hamer ค่ะ มาพร้อมกับห่วงแดงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟถอยด้วยนะคะ นี่เลยเป็นสปอตไลท์นะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยสปอตไลท์ตรงนี้ทำงานเลยสว่างมากๆ ไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้ครบเรียบร้อยนะคะ ข้อฝาท้ายติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะวอลโลโก้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัว Ranger นะคะ ก็จะมีการติดตั้งแบบ 2 แบบ จะเป็นแบบสติกเกอร์แบบคันนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้อะคริลิกติดตั้งแบบที่โอเคยรีวิวให้ชมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สวยงามเหมือนกันค่ะลูกค้า แล้วแต่สไตล์ไหนสไตล์ที่ลูกค้าชอบ ไฟท้ายอัปเกรดใหม่ให้เลยนะคะ เป็นไฟท้าย LED นั่นเอง สวยงามมากๆนะคะ full option เลยเนาะ แล้วก็ติดตั้งชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ นี่เลยสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของรุ่น XLS ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ XLS นะคะ ใส่แม็กยางขอบ 20 ยกสูง 2 นิ้วเลยนะคะ หน้า Raptor สีขาว สวยๆ แบบคันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบนะคะ สไตล์การแต่งรถแบบคันนี้นะคะทักหาส้มโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ